สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมกรณ์วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาแชร์กันซึ่งเป็นเรื่องราวของการบริการหลังการขายที่รวดเร็วและตรงจุดและตอนนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษก็คือพี่สมชายช่างเทคนิคผู้เชี่ยวชาญของเราซึ่งพี่สมชายเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการ service ลูกค้ามาหมาดๆเลยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสีย่นสวัสดีครับพี่สมชาย
ครับผม สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับพี่สมชายอยากให้พี่สมชายเล่าให้ฟังหน่อยว่าปัญหาที่ลูกค้าของเราเจอคืออะไร
ปัญหาที่ลูกค้าแจ้งมาคือเรื่องสีย่น สีย่นก็จะเป็นเรื่องของการหดตัวของเนื้อสี ซึ่งมันจะหดตัวแล้วมันจะเป็นริ้วๆ ทำให้ไม่เรียบเนียน
ฟังดูเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับพี่แล้วจากประสบการณ์ของพี่เนี่ยสาเหตุหลักๆของการเกิดสีย่นแบบเนี้ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
สำหรับเคสนี้เข้าไปดูหน้างาน แล้วก็พูดคุยกับช่าง รู้ถึงสาเหตุในการทำงานของช่าง ช่างทำลัดขั้นตอนไปนิดนึง ทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาครับผม
ยังไงครับพี่หลักขั้นตอน
ช่างเขาอธิบายว่าเขาได้พ่นสีซ่อมโดยที่อัตราส่วนหรือว่าผสมทินเนอร์มากจนเกินไป อีกกรณีหนึ่งก็เขาขัดถึงบริเวณแผลทำให้หน้าเคลียร์มันบาง แล้วเขาพ่นทับไปเลย โดยที่ไม่ตีพื้นกันไว้ก่อนครับผม
เราทราบปัญหาแล้วเนี่ยเราได้มีการวางแผนเข้าไป service หรือไปดูแลลูกค้ายังไงบ้าง
ทันทีที่ได้รับทางลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็จะรีบไปทันทีเลยครับ ก็เบื้องต้นก็จะไปดูประเมินหน้างาน แล้วก็พูดคุยสอบถามการทำงานของช่างเพื่อหาสาเหตุครับ
พี่สมชายมีการเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาอย่างไรบ้างครับแล้วทางลูกค้าเขามี feedback กลับมาอย่างไรบ้าง
อ่าสำหรับวิธีแก้ปัญหาในเคสนี้นะครับ ก็ได้ทำการเข้าไปสาธิตวิธีการแก้ปัญหาก็คือ หนึ่ง ทำการขัดไอ้บริเวณย่นออกให้หมด แล้วก็ตีสีพื้น ทู เค คุมเพื่อบล็อกสีด้านล่างครับผมไม่ให้เกิดการย่นอีกนะครับ แล้วก็ วัดอัตราส่วนให้ช่างดูตามอัตราส่วนที่ได้ตามมาตรฐานของทางบริษัทกำหนดนะครับ และก็ทำการพ่นก็ไม่พบปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นมาอีกครับ
ครับ
ส่วน feedback การที่มีเทคนิคเข้าไปดูแลลูกค้าในตรงนี้นะครับ ก็ทางลูกค้าก็ชอบมากเหมือนกับ happy ในในในตรงนี้ครับที่บริษัทมีเทคนิคเข้าไปดูแลให้ครับ
แล้วหลังจากที่เราไป service แล้วครับลูกค้ายังเจอปัญหานี้อยู่ไหมครับ
อ่าปัญหาตรงนี้ก็หมดไปครับ เหมือนจะหายไปครับทางทีมช่างเขาก็ได้เรียนรู้ที่ทางเทคนิคเข้าไปสาธิตให้เขาดูนะครับครับปัญหาตรงนี้ก็ไม่มีแล้วครับ
นี่ถือเป็นบริการที่ครบวงจรมากเลยนะครับพี่เป็นเทคนิคดีๆที่พี่เอามาฝากในวันนี้เลยนะครับก็เอาละครับสำหรับใครที่อยากรู้เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามเราไว้ได้เลยครับหรือถ้าใครมีคำถามนะครับหรือมีปัญหาอะไรสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามเราได้เลยครับเรามีแอดมินคอยให้บริการทุกคนอยู่ครับ